กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช สถาบันการศึกษาทางไกล วัตถุประสงค์ของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช หนึ่ง เพื่อสร้างเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะการคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และนำทักษะนี้ไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ทำให้เกิดความผูกพันในการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างแน่นแฟ้น รวมทั้งมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในชุมชนที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สาม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กำหนดให้นักศึกษาทุกระดับการศึกษา และทุกวิธีเรียน ต้องทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ด้วยตนเอง หรือร่วมมือจัดทำเป็นกลุ่ม จำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง โดยลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ทุกภาคเรียน ตามประเภทของกิจกรรม ดังนี้
ประเภทที่ หนึ่ง กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองและครอบครัวให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ประเภทที่ สอง กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยประเภทที่ หนึ่ง เป็นกิจกรรมการพัฒนาทักษะชีวิตของตนเองและครอบครัว ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การเข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆ การร่วมกิจกรรมวันพ่อวันแม่ เป็นต้น จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย ชั่วโมง ประเภทที่ สอง กิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ เป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนและสังคมที่นักศึกษาเป็นสมาชิกอยู่ เช่น การเป็นอาสาสมัครในชุมชน การพัฒนาหมู่บ้าน การร่วมงานประเพณี เป็นต้น จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง การส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานรายงานการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ครูที่ปรึกษาแนะนำนักศึกษา สอง นักศึกษาลงทะเบียนทำกพช สาม นักศึกษาเสนอโครงการกิจกรรมกพช สี่ นักศึกษาทำกิจกรรมกพช ห้า รายงานผลสำเร็จการทำกิจกรรมโครงการกพช หก ส่งหลักฐานประกอบการรายงานผลการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช การทำกิจกรรมกพช ด้วยตนเองหรือรายกลุ่มไม่น้อยกว่า สองร้อย ชั่วโมง ขั้นตอนการทำกิจกรรมกพช ด้วยตนเองหรือรายกลุ่ม หนึ่ง เขียนโครงการรายละเอียดในการทำกพช สอง ยื่นแบบคำร้องพร้อมหลักฐานต่อสถาบันการศึกษาทางไกลได้ สาม ช่องทาง คือ หนึ่ง ด้วยตนเอง สอง ทางไปรษณีย์ และ สาม ทางออนไลน์ จากนั้นคณะกรรมการจะทำการประเมิน ถ้าผ่านถือว่าสำเร็จ ถ้าไม่ผ่านจะต้องทำการเขียนโครงการรายละเอียดในการทำกพช ใหม่ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตมี สิบสอง ด้านดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคมในของทุกปี
สอง กิจกรรมพัฒนาวิชาการ เช่น โครงการเรียนรู้กฎหมายในชีวิตประจำวัน สาม กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาการ หลักสูตรส่งเสริมการรู้เท่าทันสารสนเทศและดิจิทัล เฝ้าระวังและใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ในมิติวัฒนธรรม โดยการเรียนการสอนออนไลน์ระบบเปิด จุฬามุข
สี่ กิจกรรมเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ ห้า กิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ เช่น กีฬาประเพณี หก กิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น วันวิทยาศาสตร์ เจ็ด กิจกรรมเพื่อพัฒนาครอบครัวชุมชนสังคม เช่น โครงการบ้านนักอ่าน แปด กิจกรรมจิตอาสา เช่น บริจาคโลหิต เก้า กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น ซ่อมคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเบื้องต้น สิบ กิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประเพณีไทย และกิจกรรมเกี่ยวกับการทำนุบำรุงศาสนา เช่น สืบสานประเพณีสงกรานต์ สิบเอ็ด กิจกรรมที่ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย สิบสอง กิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถพิเศษ เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทักษะด้านกีฬาประเภทต่างๆ ตัวอย่างแบบฟอร์มการทำโครงการกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช หนึ่ง จะต้องทำเรื่องขอลงทะเบียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ แบบเสนอโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช สอง จะต้องทำเรื่องขอเสนอโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และมีข้อมูลดังต่อไปนี้ จะต้องทำการเขียนโครงการโดยมีชื่อโครงการ หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมาย ขั้นตอนและแผนการปฏิบัติโครงการ สถานที่ดำเนินการ ระยะเวลาการดำเนินโครงการ ปัจจัยในการดำเนินโครงการ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้รับผิดชอบโครงการกรณีเสนอเป็นรายบุคคล ผู้รับผิดชอบโครงการกรณีเสนอเป็นรายกลุ่ม รายชื่อสมาชิกโครงการที่ปรึกษาโครงการ และลงชื่อประธานโครงการ แบบคำร้องขอส่งรายงานผลสำเร็จการทำโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช สาม โดยจะต้องเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อโครงการ ระยะเวลาที่ปฏิบัติงานตามกิจกรรมโครงการ สรุปผลการปฏิบัติโครงการ ภาพประกอบแสดงความก้าวหน้าและความสำเร็จของโครงการ เอกสารอ้างอิงและบรรณานุกรม พร้อมทั้งลงชื่อประธานโครงการ แบบรายงานและขอส่งเอกสารการประเมินตนเองในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต จะต้องเรียนผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกล และแบบประเมินตนเองในการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หมายเหตุแบบรายงานทุกคนจะต้องทำการส่ง นักศึกษาสามารถถ่ายแบบฟอร์มต่างๆ จากคู่มือกพช ที่ส่งให้นักศึกษาทุกคน และสามารถขอไฟล์ได้จากครูที่ปรึกษาประจำกลุ่มของตนเอง นักศึกษาเรียนทางไกลสามารถส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช ได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานแนบด้วยตนเอง ที่สถาบันการศึกษาทางไกล สอง ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานแนบทางไปรษณีย์ ดาวน์โหลดคำร้องได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กรอกข้อมูลในคำร้องให้ครบถ้วน พร้อมจัดส่งเอกสารหลักฐานถึงสถาบันทางไกล สาม ส่งคำร้องและเอกสารหลักฐานประกอบรายงานผลการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตทางออนไลน์ โดยผ่านครูที่ปรึกษา